สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่ร้านน้ำกะทิของผมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะมา ขูดมะพร้าวนะครับ แล้วก็คั้นน้ำกะทิให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็ ที่นี่ก็จะ9 โมงแล้วนะครับ ตลาดก็เริ่มวายแล้วนะครับ คนก็เริ่มน้อยแล้ว ก็ นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มขูดให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ขั้นตอนที่2และ3เป็นยังไงนะครับ หลังจากที่กระเทาะมะพร้าวนะครับก็แล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่ก็คือเครื่องขูดมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวเรามาขูดมะพร้าวกันดูกันนะครับ เครื่องก็จะดังนิดนึงนะครับพอดีลูกปืนมันก็จะแตกนะครับ นี่ก็เป็น ความรู้ที่เพื่อนๆจะรู้ถ้าเครื่องขูดเนี่ยครับมีเสียงดังก็แสดงว่าลูกปืนมันแตกแล้วนะครับ ก็ต้องไปเปลี่ยนลูกปืน แต่ตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะครับพอดีช่างยังไม่ว่าง นะครับ การที่เราจะคั้นน้ำกะทินะครับ ขูดเสร็จเราจะต้องมีถุงคั้นน้ำกะทินะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็หยิบมะพร้าวขูดใส่ในถุงนะครับ เราหยิบใส่ถุงเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเข้าเครื่องคั้นกันนะครับ นี่ก็คือเครื่องคั้นนะครับเพื่อนๆ เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ ก็คั้นประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำกะทิที่ได้นะครับเพื่อนๆ พอเราได้ น้ำหัวกะทิแล้วนะครับวันนี้เราจะต้องมาทำน้ำหางกะทิกันต่อนะครับโดยเราจะต้อง เตรียมน้ำไว้นะครับ นี่ถังน้ำของผมนะครับ เราก็ตักน้ำนะครับใส่ถุง นะครับ เอาน้ำหัวยกน้ำหัวออกมาเนาะ ครับเพื่อนๆอันนี้เป็นน้ำสองเลยนะครับเป็นน้ำหางแล้วนะครับ ก็จะใสๆอย่างนี้นะครับ การทำงานของเครื่องก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับระบบไฮดรอลิกนะครับ ก็ใช้ง่ายแล้วก็ทนทานนะครับ เราก็จะได้น้ำหางกะทิแล้วนะครับเพื่อนๆ ครับ ตอนนี้เราก็จะมาแบ่งใส่ถุงนะครับส่วนอัตราการแบ่งใส่ถุงเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเรื่องการแบ่งใส่ถุงนะครับจำนวนเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ